สวัสดีครับรายการใต้สันติสุขในวันนี้ครับพาคุณผู้ชมลงพื้นที่มาอยู่ที่อำเภอแว้งจังหวัดนราธิวาสครับพามาดูสิ่งประดิษฐ์ของน้องๆนักเรียนโรงเรียนเวียงสุวรรณวิทยาคมอำเภอแว้งจังหวัดนราธิวาสแห่งนี้นะครับที่มีชื่อว่าเวียงสุวรรณ Smart Load Cell นะครับที่สามารถคว้ารางวัลเหรียญทองสร้างความภาคภูมิใจให้กับโรงเรียนคุณครูและนักเรียนโรงเรียนเวียงสุวรรณวิทยาคมแห่งนี้นะครับที่สำคัญครับสิ่งประดิษฐ์ชิ้นนี้ครับสามารถที่จะช่วยเหลือและแบ่งเบาภาระของบุคลากรทางการแพทย์ในการช่วยเหลือพี่น้องที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ครับ ความสำเร็จของน้องๆนักเรียนโรงเรียนเวียงสุวรรณวิทยาคมที่สามารถคว้ารางวัลเหรียญทองระดับประเทศกับผลงานสิ่งประดิษฐ์แนวคิดใหม่เวียงสุวรรณ Smart Load Cell ผลงานประเภทความปลอดภัยและสุขภาพเพื่อแบ่งเบาการทำงานของบุคลากรทางการแพทย์และที่สำคัญช่วยลดการสัมผัสในช่วงของการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
เมื่อตอนที่ผมไปเฝ้าไข้ยายที่โรงพยาบาล และก็ไม่มีใครมาดูแลยายนะครับ เมื่อเวลาที่น้ำเกลือหมดมันก็จะไหลย้อนกลับเข้าไปในเส้นน้ำเกลือครับ ทำให้ผมได้เล็งเห็นว่าปัญหานี้เราสามารถแก้ไขได้อย่างไร แล้วทำได้ด้วยวิธีใดบ้างครับ ผมก็ได้ไปปรึกษาอาจารย์ที่ปรึกษา แล้วก็ตั้งกลุ่มขึ้นมาครับ ว่าเราสามารถที่จะแก้ไขปัญหาและจุดบกพร่องนี้ได้ยังไงครับ สิ่งประดิษฐ์ของเราเวียงสุวรรณ Smart Load Cell เนี่ยนะครับ ได้รับรางวัลเหรียญทองในงาน โอ เบก Young Inventor ระดับชาติครับ และได้รับรางวัลอีกหลายๆผลหลายๆรางวัลครับ รู้สึกภูมิใจมากนะครับ ที่ผมได้ทำได้ถึงระดับนี้ สิ่งที่ครูที่ปรึกษาผมได้บอกกับผมมาตลอดนะครับ พยายามแล้วพลาดดีกว่าพลาดที่ไม่พยายาม เราต้องพยายามในการทำงานอะไรให้ถึงที่สุดเพื่อ ผลที่จะได้รับที่ดีที่สุดครับ พวกผมก็หวังมาตลอดว่าสิ่งประดิษฐ์ ของผมจะนำไปใช้จริงในโรงพยาบาลเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยและช่วยเหลือเจ้าหน้าที่พยาบาลต่อไปครับ ทำให้เวลาที่น้ำเกลือย้อนไหลย้อนกลับใช่ไหมครับพยาบาลก็ต้องมาเจาะน้ำเกลือใหม่แล้วก็ทิ้งสายนั้นไป แต่ในที่นี้พยาบาลสามารถรู้ปริมาณน้ำเกลือของผู้ป่วยเรียลไทม์เลยครับทำให้สามารถมาเปลี่ยนน้ำเกลือได้ทันเวลาครับในสถานการณ์ของการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับทำให้การสัมผัสผู้ป่วยนี้ทำให้พยาบาลเสี่ยงสูงมากและก็ทำให้ผู้ป่วยเสี่ยงมาก สิ่งประดิษฐ์ชนิดนี้สามารถที่จะลดการสัมผัสผู้ป่วยและพยาบาลเพื่อลดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสได้ครับ
ก็คือสิ่งประดิษฐ์ชิ้นนี้ก็เป็นการแจ้ง คงการปริมาณคงเหลือของน้ำเกลือ ซึ่งปริมาณคงเหลือของน้ำเกลือเนี่ยจะจะแจ้งไปยังพยาบาลโดยตรงเลยครับ ก็คือแรงบันดาลใจก็คือจากที่ผมเคยเข้าโรงพยาบาลไปรอบนึง แล้วก็คือณตอนนั้นเนี่ย อยู่ๆน้ำเกลือผมเนี่ยมันก็หมดเลยทำให้เลือดเนี่ยมันไหลย้อนกลับเข้าสู่สายน้ำเกลือ ก็เลยคิดว่าถ้าณตอนนั้นพยาบาลมาไม่ทันผมอาจจะเกิดอันตรายก็ได้ครับ ก็เลยคิดค้นก็เลยเป็นแรงบันดาลใจในการคิดค้นสิ่งประดิษฐ์ชิ้นนี้ขึ้นมาครับคิดว่ามีผลดีมากนะเพราะว่าเราพยาบาลจะได้ไม่ต้องเข้าไปหาผู้ป่วยโควิดที่ต้องใส่สายน้ำเกลืออีกบ่อยๆ อาจจะลดการติดเชื้อของพยาบาลได้ครับ ก็คือณตอนนี้คือได้ทดลองใช้ในในโรงพยาบาลครับ ทดลองใช้ ใช่ แล้วก็ผลออกมาก็เป็นที่น่าพึงพอใจครับ ก็คือเป็นรู้สึกว่าตื้นตันกับตัวเองมากที่ว่าคืออย่างน้อยเราก็ได้มีส่วนร่วมในการช่วยบุคลากรในโรงพยาบาลนะ อาจจะช่วยลดภาระได้ไม่มาก แต่ก็อย่างนั้นก็ได้ช่วยแค่นี้ก็ดีใจแล้วครับ
ก็คือจากการแข่งขันระดับเขตพื้นที่นะคะที่ผ่านมาก็คือเราได้ทำเหมือนที่ชั่งน้ำหนักอย่างเดียวแล้วก็มีการแจ้งเตือนไปอย่างที่สมาร์ทสมาร์ทโฟนอย่างที่ต่างๆใช่ไหมคะแต่ความรู้สึกของครูมันยังไม่ มันยังรู้สึกว่าเออเรายังทำอะไรได้มากกว่านั้นเราก็เลยได้จับกลุ่มนักเรียนนะคะมาคุยกันว่าเฮ้ยเราจะพัฒนายังไงให้มันมีประโยชน์ต่อคนมากกว่านี้ให้มันมีประโยชน์ต่อหน่วยงานมากกว่านี้เด็กๆพูดก่อนเลยว่าคุณครูครับเราทำที่ชั่งน้ำเกลือได้ไหมแจ้งเตือนน้ำเกลือได้ไหมเพราะผมเคยประสบมีประสบการณ์ว่าน้ำเกลือหมดเนี่ยค่ะแล้วก็ของคุณยายของน้องที่น้ำเกลือหมดก็เลยเหมือนกับว่าไม่มีใครไปบอกเราก็เลยเออน้ำเกลือเนี่ยเหมือนกับจะช่วยคนได้มากกว่าเครื่องชั่งน้ำหนักที่เราได้ทำก่อนหน้านี้ซึ่งหลักการทำงานเนี่ยมีหลักการทำงานที่คล้ายกันเลยอะค่ะก็เลยคิดว่าเออเราลองพัฒนาเป็นเครื่องชั่งน้ำเกลือดีไหมก็เลยมีการพัฒนาสิ่งนี้เกิดขึ้นค่ะก็หลังจากที่เด็กๆศึกษาไปก็คือพาไปหาผู้รู้ในจุดต่างๆนักเรียนก็สามารถเออเหมือนกับว่าเราสามารถพัฒนาสิ่งนี้ได้จริงๆก็คือว่าถ้ามันมีเครื่องแจ้งเตือนน้ำเกลือปริมาณน้ำเกลือในโรงพยาบาลเนี่ยก็อาจจะทำให้ญาติผู้ป่วย พยาบาลคือทุกคนก็คือ คือแบบว่าเบาลงอะค่ะเราก็เลยคิดว่าส่วนนี้สามารถพัฒนาได้จริงๆก็ก็คือหลังจากนั้นเราได้ผ่านการแข่งขันในระดับภาคนะคะโดยโดยไอเดียของเด็กๆทั้งหมดที่เราร่วมมือกันแล้วก็เด็กๆก็มีความพยายามที่จะทำจินตนาการของตัวเองนะคะ ให้เป็นความจริงในฐานะครูก็ support คือ support ในเรื่องต่างๆแล้วก็หลังจากนั้นก็ได้มีการส่งการแข่งขันในระดับภาคนะคะซึ่งปีนั้นเป็นศิลปหัตถกรรมนะคะ ที่นครศรีธรรมราชนะคะตอนนั้นก็คือทำให้เด็กๆได้รางวัลชนะเลิศเหรียญทองเดียวนะคะชนะเลิศ ระดับภาคค่ะก็คือถือว่ามันเป็นประสบการณ์แรกเพราะเราสามารถชนะโรงเรียนใหญ่ๆได้ในขณะที่เราเป็นแค่โรงเรียนเล็กๆแล้วก็ เรามันเป็นการบ่งบอกว่านักเรียนเนี่ย คือถ้าเราขัดเจียระไนให้มันแววเนี่ยคือไม่ว่าอยู่สถานที่ไหนหรือว่าอยู่ตรงไหนเนี่ยนักเรียนก็สามารถเป็นเพชรที่แวววาวได้อะค่ะก็สามารถชนะ หลายๆโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนที่มีขนาดใหญ่กว่าเราทำให้เรามีความหวังที่จะไปต่อในระดับชาติอะค่ะคือทุกๆครั้งที่มีการเทรนนักเรียนให้ให้ทำงานหรือว่าทำกิจกรรมต่างๆเนี่ยมันอาจจะมีจังหวะของความท้อเหมือนกับตอนที่เราต้องไปแข่งในระดับชาติเนี่ยเราจะต้องมีเป็น PowerPoint ภาษาอังกฤษ present ภาษาอังกฤษวิดีโอภาษาอังกฤษแล้วก็ แบบเล่มภาษาอังกฤษอะไรที่อีกหลายๆอย่างที่ทำให้นักเรียนรู้สึกท้อเวลาที่แบบด้วยความที่เราก็ไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาหลักในการในการที่จะสื่อสารกันทำให้เด็กเนี่ยจะมีความท้อตรงที่แบบ เออผมจะพูดยังไงจะทำยังไงจะออกเสียงยังไงจะยังไงก็คือเราก็ให้กำลังใจว่าเอ้ยเราเชื่อในศักยภาพของทุกคนว่าเด็กๆเนี่ยถ้าพยายามเนี่ยทำได้แน่นอนก็ให้กำลังใจทุกครั้งทุกครั้งที่ทุกครั้งที่ท้อแล้วก็บอกว่า ยังไงเนี่ยคือจะจะจะพูดคำหนึ่งที่ที่น้องคนหนึ่งพูดก็คือพยายามแล้วพลาดยังดีกว่าพลาดที่ไม่ได้พยายามเราถือว่าถ้าเราเต็มที่แล้วไม่ว่า ระดับไหน แชมป์ชนะหรือไม่ชนะแต่เราก็ชนะใจตัวเองแล้วอะค่ะก็คือถือว่าการชนะใจตัวเองมันสำคัญที่สุดก็คือไม่ว่าจะได้แชมป์หรือเปล่าแต่เราไปไม่ว่าอันดับที่เท่าไหร่แต่เรายิ้มกับผลที่มันได้แล้วเพราะเราเต็มที่กับมันแล้วเท่าที่ทดลองใช้เนี่ยมันสามารถใช้งานได้จริงๆก็คือเราสามารถแจ้งเตือนน้ำเกลือสามารถแจ้งเตือนปริมาณน้ำเกลือซึ่งมันเหมาะกับสถานการณ์ตอนนี้มากนะคะเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยก็คือเหมือนกับว่าผู้ป่วยเยอะแล้วภาระของพยาบาลเยอะแล้วก็เหมือนกับว่าเป็นเป็นติดเชื้อโควิดไงคะซึ่งถ้าเราเอาอุปกรณ์นี้ไปใช้ในโรงพยาบาลเนี่ยเราจะช่วยลดภาระของพยาบาลได้มากในการที่จะสัมผัสผู้ป่วยนะคะแล้วผู้ป่วยก็จะมีเหมือนกับไม่ต้องมีคือตอนนี้เนี่ยมันญาติเฝ้าไม่ได้ด้วยใช่ไหมคะคือเป็นการป่วยที่ฉันต้องป่วยคนเดียวอยู่คนเดียวไงคะคือซึ่งอุปกรณ์นี้สามารถดูแลท่านได้แทนญาติของท่านได้เลยโดยสามารถเป็นตัวที่แจ้งเตือนให้กับพยาบาลรับรู้ว่าน้ำเกลือของท่านจะหมดแล้วนะสามารถเอามาเปลี่ยนได้นะคะซึ่งซึ่งมันจะลดการ การเดินของของเจ้าหน้าที่ลดภาระงานได้ได้อย่างดีเลยค่ะ
คุณผู้ชมยังนึกภาพไม่ออกใช่ไหมครับว่าเจ้าสิ่งประดิษฐ์เวียงสุวรรณสมาร์ทโหลดทำงานกันยังไง วันนี้มีน้องๆมาสาธิตให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับ
สวัสดีครับ ผมนายวรรณสิทธิ์ สันตินราพงศ์ครับ
ผมนายวาริศ ดารงเงาะครับ พวกเราเป็นตัวแทนของโรงเรียนเวียงสวนวิทยาคม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานราธิวาสครับ
ในปัจจุบันนะเราจะสังเกตได้ว่ามีผู้ป่วยในโรงพยาบาลเพิ่มมากขึ้น จึงทำให้ภาระหน้าที่ของเจ้าหน้าที่พยาบาลเนี่ยมีเพิ่มมากขึ้นไปด้วย และยังมีผู้ป่วยบางส่วน ซึ่งเป็นผู้ป่วยที่ไม่มีญาติผู้ป่วยมาคอยดูแล ซึ่งอาจจะทำให้ภาระหน้าที่ของเจ้าหน้าที่พยาบาลเนี่ยมีเพิ่มมากขึ้นไปอีก จากปัญหาข้างต้นอาจจะทำให้เจ้าหน้าที่พยาบาลเนี่ยดูแลผู้ป่วยไม่ทั่วถึง อิงจากประสบการณ์จริง ผมได้เคยเข้าโรงพยาบาลอยู่ครั้งหนึ่ง และณคืนหนึ่งน้ำเกลือในห้องผมเนี่ยได้หมดลง และไม่มีใครไปแจ้งพยาบาล จึงทำให้เลือดของผมเนี่ยไหลย้อนกลับเข้าสู่สายน้ำเกลือ จากปัญหาเหล่านี้นะฮะเราจึงได้คิดค้นสิ่งประดิษฐ์ขึ้นมา ซึ่งสิ่งประดิษฐ์ชิ้นนี้มีชื่อว่าเวียงสุวรรณ Smart Load Cell ครับ สโลแกนของสิ่งประดิษฐ์ชิ้นนี้คือ
สะดวกประหยัดทันสมัยครับ
สะดวกประหยัดทันสมัยครับ
สะดวกคือเพียงแค่พยาบาลเปิดเครื่อง พยาบาลก็สามารถตรวจเช็คปริมาณของน้ำเกลือได้เลยครับ ประหยัดคือประหยัดเวลาที่เจ้าหน้าที่พยาบาลต้องเดินไปตรวจเช็คปริมาณของน้ำเกลือในแต่ละห้อง แต่เจ้าหน้าที่พยาบาลสามารถตรวจเช็คปริมาณของน้ำเกลือของทุกห้องผ่านจอมอนิเตอร์ในห้องควบคุมได้เลยครับ
ทันสมัย ทันสมัยคือ เพียงแค่เรามีอุปกรณ์ที่สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ เราก็สามารถที่จะดูปริมาณของน้ำเกลือได้ทุกที่ทุกเวลาแล้วครับ
วัตถุประสงค์ของเครื่องเวียงส่วน Smart Load Cell หนึ่ง เพื่อแจ้งเตือนปริมาณของน้ำเกลือ สอง เพื่อลดภาระงานของพยาบาล สาม เพื่อประหยัดเวลาและต้นทุนของโรงพยาบาล สี่ เพื่อแก้ไขปัญหาการคาดการณ์ปริมาณของน้ำเกลือที่ไม่เที่ยงตรงครับ วิธีการใช้งาน พยาบาลทำการเปิดเครื่องเวียงชวน Smart Load Cell จากนั้นตัวเครื่องจะทำการเชื่อมต่อกับ Wi-Fi อัตโนมัติ เมื่อเชื่อมต่อ Wi-Fi เสร็จแล้วพยาบาลสามารถเข้าไปที่เซิร์ฟเวอร์ทำการกรอกชื่อและรหัสผ่านเพื่อไม่ให้ผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องสามารถแก้ไขข้อมูลได้ เมื่อเข้าสู่ระบบเสร็จแล้วพยาบาลสามารถดูปริมาณของน้ำเกลือและสามารถแก้ไขข้อมูลต่างๆได้ครับ เมื่อน้ำเกลือถึงระดับต่ำกว่าที่กำหนดแล้ว ตัวเครื่องจะแสดงเป็นสัญญาณไฟกระพริบ และจะส่งข้อมูลไปยังเซิร์ฟเวอร์ด้วยครับ
หลักการทำงาน นำน้ำเกลือไปแขวนบนเครื่องเวียงสวน Smart Load Cell เซ็นเซอร์รับน้ำหนักจะเกิดการบิดตัวและปล่อยกระแสไฟฟ้าออกมา แต่กระแสไฟฟ้าที่ปล่อยออกมานี้เป็นกระแสไฟฟ้าอ่อนๆ ซึ่งไม่สามารถใช้กับไมโครคอนโทรลเลอร์ได้ จึงต้องใช้ amplifier เพื่อขยายสัญญาณไฟฟ้า และแปลงสัญญาณอนาล็อกให้เป็นสัญญาณดิจิตอล และส่งผลไปยังไมโครคอนโทรลเลอร์ ไมโครคอนโทรลเลอร์จะทำการประมวลผลตามโปรแกรมที่ได้เขียนไว้ และจะส่งต่อข้อมูลผ่านสัญญาณอินเทอร์เน็ตไปยังเซิร์ฟเวอร์ เพื่อแสดงผลผ่านทางหน้าจอมอนิเตอร์ต่างๆครับ
การปรับปรุงและพัฒนาผลงาน หนึ่ง เราได้เพิ่มจำนวนแบตเตอรี่ เพื่อเพิ่มระยะเวลาในการทำงานจากเดิม สี่ ชั่วโมง เพิ่มมาเป็น แปด ชั่วโมง สอง เราได้เพิ่มฟังก์ชันในการแจ้งเตือนผ่าน ไลน์ Notify เพื่อเพิ่มช่องทางในการแจ้งเตือนปริมาณของน้ำเกลือครับ สิ่งประดิษฐ์ชิ้นนี้จะประสบความสำเร็จไม่ได้เลย ถ้าเราไม่ได้รับคำปรึกษาและคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญทางด้านต่างๆ พวกเรามีความตั้งใจจริงที่จะทำให้สิ่งประดิษฐ์ชิ้นนี้เป็นจริง และพวกเราหวังว่าสิ่งประดิษฐ์ชิ้นนี้จะนำไปถูกติดตั้งในโรงพยาบาลต่างๆ เพื่อช่วยเหลือเจ้าหน้าที่พยาบาลและช่วยเหลือคนไทยต่อไปครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ในวันนี้รู้สึกภาคภูมิใจแล้วก็ยินดีกับนักเรียนแล้วก็คุณครูนะคะที่ได้ไประดับชาตินะคะ คือเราเนี่ยเป็นโรงเรียนชายขอบนะคะแต่ก็สามารถที่จะเข้าไปชิงเวทีกับเขาได้ก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของโรงเรียนแล้วก็ของครูแล้วก็นักเรียนทุกคนนะคะที่จะได้มาถึงวันนี้นะคะทั้งนักเรียนแล้วก็คุณครูก็ลองผิดลองถูกกันมาก่อนนะคะแต่ก็ ทำวันนี้นะคะถ้าไม่ทำวันนี้ ก็ไม่รู้จะทำวันไหนถ้าผ่านไปก็จะรู้สึกเสียดายนะคะไม่ได้ใช้ศักยภาพของตัวเองเราซึ่งนักเรียนของเรามีศักยภาพพร้อมอยู่แล้วนะคะเพียงแค่เราคอยสนับสนุนแล้วก็ให้ความช่วยเหลือนะคะทั้งด้านงบประมาณแล้วก็กำลังใจนะคะเพื่อที่จะให้นักเรียนแล้วก็คุณครูได้แสดงศักยภาพได้เต็มที่นะคะได้ หาเวทีให้คุณครูนะคะหาเวทีให้นักเรียนพยายามที่จะป้อนข้อมูลแล้วก็สนับสนุนนะคะ อันดับแรกก็คือสนับสนุนกับคุณครูนะคะเมื่อได้ มีกิจกรรมอะไรขึ้นมานะคะก็จะแจ้งให้คุณครูแล้วก็จะคอยช่วยกระตุ้นคุณครูก่อนนะคะแล้วก็ให้คุณครูไป ช่วยเหลือนักเรียนแล้วก็พอสุดท้ายเราก็เข้าไปร่วมมือร่วมใจกับคุณครูกับนักเรียนนะคะเพื่อจะให้ได้มีวันนี้ของโรงเรียนเวียงสุวรรณวิทยาคมค่ะ
ผลงานของนักเรียนที่เข้าร่วมโครงการประกวดสิ่งประดิษฐ์แนวคิดใหม่นะครับที่ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศได้รางวัลเหรียญทองนี้นะครับสืบเนื่องจากว่าทางโรงเรียนเวียงสุวรรณวิทยาคมนะครับได้มีจุดเน้นให้นักเรียนนะครับเพื่อให้เกิดในสามทักษะด้วยกันนั่นก็คือทักษะวิชาการทักษะอาชีพและทักษะชีวิต เพราะฉะนั้นในมิติของทักษะวิชาการเรา ได้ใช้กระบวนการระบบการเรียนรู้เคียงคู่ระบบดูแลในในส่วนของการที่ ได้มีการคัดกรองนักเรียนนะครับโดยใช้ กลยุทธ์ครอบครัวสุขสันต์ Happy Family นี่นะครับคัดกรองนักเรียนออกเป็นกลุ่มปกติกลุ่มเสี่ยงแล้วก็กลุ่มที่มีปัญหา ในมิติกลุ่มปกตินักเรียนที่ ได้รับการคัดกรองแล้วก็คัดเลือกแล้วและที่สนใจที่จะ เกี่ยวกับผลงานศิลปประดิษฐ์เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ก็จะให้นักเรียนเหล่านั้นนั้นได้มีโอกาสได้มาพูดคุยกับคุณครูที่ปรึกษาที่มีความรู้ความสามารถทางวิทยาศาสตร์และให้นักเรียนนั้นได้มีการพูดคุยกันในการแลกเปลี่ยนประสบการณ์และสิ่งที่ความตั้งใจนะครับซึ่งนักเรียนเองก็จะเอาความรู้สึกตัวเองประกอบกับความสนใจตัวเองที่มีอยู่เดิมนั้นพยายามที่จะถ่ายทอดผ่านเพื่อนผ่านครูนะครับประกอบกับโรงเรียนก็มีนโยบายที่จะส่งเสริมนักเรียนที่มีความเป็นเลิศทางด้าน ทางด้านการเรียนรู้นะครับทางด้านวิชาการทางด้านกีฬาและก็ทางด้านอาชีพเพราะฉะนั้นก็จะมีนักเรียนที่เราที่เราส่งเสริมให้เกิด ให้เกิดความเป็นเลิศทางด้านทางด้านการเรียนรู้คือด้านวิชาการนะครับรวมกลุ่มมา แล้วก็พยายามเอาช่วงเวลาที่นอกเหนือจาก ชั่วโมงเรียนนะครับเขาก็ได้รวมกลุ่มกันไปหาคุณครูที่ปรึกษา นะครับที่ที่ที่มีความสนใจแล้วก็ให้คำปรึกษานี้ได้นะครับก็ ไป คิดค้นนะสิ่งสิ่งประดิษฐ์ ที่เป็นตามแนวคิดของนักเรียนเองหลังจากที่ไปเจอ สถานการณ์จริงที่อยู่ตามโรงพยาบาลโดยเฉพาะสถานการณ์ช่วงโควิดนี้ เพราะนั้นผู้ป่วยก็จะมากขึ้นก็ก็ไปเจอสถานการณ์อย่างนี้โรงเรียนเองก็ได้เอาแนวคิดของนักเรียนรวมครูที่ปรึกษาแล้วก็สนับสนุนให้นักเรียนนั้นได้ต่อยอดแล้วก็พยายามที่จะเอาสิ่งประดิษฐ์เหล่านั้นนั้นนะครับ พัฒนาแล้วก็ส่งเข้าประกวดครับเพราะนั้นโรงเรียนเองก็ส่งเสริมนักเรียนผ่านในรูปของชุมนุม แล้วก็ผ่านกิจกรรมเสริม หลักสูตรเพื่อให้นักเรียนนั้นได้มีเวทีแล้วก็มีโอกาสในการพัฒนาสิ่งที่นักเรียนสนใจตั้งแต่แรกครับ เป็นสิ่งที่คาดคาดไม่ถึงนะครับ รางวัลนี้เป็นรางวัลระดับประเทศนะครับซึ่งความจริงแล้วรางวัลนี้นักเรียน นักเรียนเองนั้นถ้าไม่ใช่ช่วงสถานการณ์โควิดก็จะเป็นตัวแทนประเทศไทย นะครับเป็นตัวแทนประเทศไทยไปแข่งขันในระดับนานาชาตินะครับ จาก ปัญหาเล็กๆในพื้นที่ปัญหาเล็กๆที่นักเรียนได้เจอเจอผ่านครอบครัวหรือหรือหรือญาติที่เข้าโรงพยาบาลแล้วก็สิ่งที่ตัวเองเจอเจอนำแนวคิดมารวมกลุ่มกันมาคิดค้นพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับจนสามารถเข้าร่วมกันแข่งขันเวทีแรกก็คืองานศิลปหัตถกรรมนักเรียนที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเอาแนวคิดนี้ไปแข่งขันได้รางวัลเหรียญทองชนะเลิศระดับภาคใต้ก็พัฒนาต่อยอดบวกกับสถานการณ์โควิดที่เข้ามานักเรียนก็พยายามพัฒนา เอาเอาจินตนาการแล้วก็เอาความรู้ทาง เอ ไอ เข้ามา ทำให้นักเรียนนั้นสามารถที่จะพัฒนาชิ้นงานนี้จนเป็นที่ยอมรับของครูแล้วก็ เพื่อน ก็เลยส่งเข้าเวทีการประกวดระดับประเทศนะครับก็ทำให้เกิดความภาคภูมิใจว่า นราธิวาสเราเองเนี่ยเด็กๆเยาวชนเนี่ยไม่ใช่แต่ว่า ไม่เก่งในเรื่องของ เอ ไอ ในเรื่องของการผลงานสิ่งประดิษฐ์นะครับเพียงแต่ว่าเราต้องจัดประสบการณ์ให้กับนักเรียนแล้วก็คอยผลักดันสนับสนุนให้นักเรียนนั้นได้เอาความชอบหรือประสบการณ์หรือความสามารถของตัวเองนั้น พยายามที่จะให้ความรู้แล้วก็ต่อยอดความคิดและความต้องการของนักเรียนก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจให้กับ โรงเรียนเองให้กับเขตพื้นที่มัธยมแล้วก็ให้กับจังหวัดนราธิวาสครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวดีๆในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ของบ้านเรานะครับที่มีเด็กๆนักเรียนนะครับที่มีความสามารถได้ประดิษฐ์สิ่งประดิษฐ์นี้ขึ้นมานะครับเพื่อที่จะช่วยเหลือพี่น้องที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับที่สำคัญก็มีรางวัลมาการันตีสร้างความภาคภูมิใจให้กับชาวจังหวัดนราธิวาสรวมไปถึงบุคลากรครูและนักเรียนโรงเรียนเวียงสุวรรณวิทยาคมแห่งนี้ได้เป็นอย่างดีครับส่วนครั้งต่อไปครับรายการใต้สันติสุขจะพาคุณผู้ชมไปพบกับเรื่องราวอะไรนั้นต้องรอติดตามชมในรายการครับ สำหรับวันนี้ผมและทีมงานต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ